ข่าวใหญ่สะท้านวงการยานยนต์ไทย เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์อย่างฮุนไดประกาศลงทุนมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อตั้งฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยมีกำหนดเริ่มสายการผลิตในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือตรงกับปี สองพันยี่สิบหก นี้เอง และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือฮุนไดได้เลือกโรงงานธนบุรีเป็นพันธมิตรในการประกอบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้ การตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญของฮุนไดในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัฐบาลไทยให้การสนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง นายเจกิวจองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของฮุนไดโมบิลิตี้แมนูแฟคเจอริงเปิดเผยว่าบริษัทกำหนดให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในทำเลยุทธศาสตร์ของฮุนไดในอาเซียนเมื่อรัฐบาลไทยได้ออกนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าตามมาตรการ อี วี สามจุดห้า การเลือกโรงงานธนบุรีเป็นฐานการผลิตนั้นน่าจะมาจากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการประกอบรถยนต์ของโรงงานแห่งนี้ รวมถึงทำเลที่ตั้งที่เอื้อต่อการขนส่งและกระจายสินค้าไปยังตลาดต่างๆได้อย่างสะดวก ซึ่งการร่วมมือกันครั้งนี้จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการผลิตยานยนต์ของประเทศไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล สำหรับผู้บริโภคชาวไทยการมาของรถยนต์ไฟฟ้าฮุนไดจะเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูงและเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังคาดว่าจะส่งผลให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดลดลงอีกด้วย